สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เรามากินไข่ลวกค่ะ ไข่ลวกแล้วก็ เคยกินขนมปังเอ่อ เนี่ยไหมคะเนี่ยเขาเรียกขนมปัง เอ่อ ยีราฟค่ะขนมปังยีราฟนะคะ เนี่ยมันจะเป็น เป็นเป็นสีเหมือนคอยีราฟอะค่ะ <laughs> พี่จุ๋มก็ทา clover นะคะ อร่อยอร่อย วันนี้มีไข่ลวกนะคะ ปดไข่สองใบ แล้วก็มีเชอรี่ค่ะ โอ้โห เชอรี่นี่ไปได้ราคาถูกค่ะ เมื่อก่อนนี้กล่องละร้อยปอนด์พระท่านไปซื้อไปซื้อผักผลไม้ตลาดส่งอะนะฮะ พระท่านบอกอย่าซื้ออย่าซื้อแพงเกิน มันไม่ใช่หน้ามันค่ะ ตอนนี้ กล่องหนึ่ง ประมาณเนี้ยค่ะ หนึ่งปอนด์ รีบซื้อเลย นะคะนี่จะไปช่วย กินก่อนอาหารนะคะ มันจะไปช่วย สร้างภูมิต้านทานให้กับเราค่ะ antioxidant ทำให้แก่ช้าลงค่ะ <laughs> ก็เห็นไหม cherry on top ไว้บนขนมเค้กอะนะ อร่อยค่ะ หวานอร่อย สุกกำลังดีไม่รู้มาจากประเทศไหนนะคะ ต้องไปอ่านกล่อง อืม ส่วนมากมันจะพวก แถวสเปนอะไรพวกนั้น สเปนนี่มันร้อนทั้งตลอดปีค่ะ อืม ไข่ลวกนะคะ ใส่แม็กกี้ซอสนิดหน่อย ใส่พริกไทย โอ้โห อร่อยค่ะ อยู่ตะพันเห็นก็กินไข่ลวกประจำ อือฮึ อืม อร่อยขนมปังนะคะ เอาเข้าไป toast นิดนึงเนี่ยค่ะ brown อย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก อืม อืม ชอบ รสชาติของ รสชาติของ ขนมปังกับ clover เนี่ยสุดยอดเลย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ปกติไอ้ไอ้ไอ้ขนมปังอันนี้ไม่ได้เรียกขนมปังยีราฟนะฮะ เขาเรียกอีกชื่อหนึ่ง แต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปใน superstore ใกล้บ้านพี่เนี่ย เข้าไปแล้วก็บอกว่า บอกกับทนคนทำขนมปังว่า อขอบคุณมากเลยค่ะทำขนมปังยีราฟให้หนูกิน เขาเรียกขนมปังยีราฟตัวเขาอะเรียกขนมปังเนี้ยเรียกแค่ขนมปังยีราฟเพราะมันเหมือนยีราฟของ เมื่อเขามองแล้วมันเหมือนยีราฟอะ มันจะเป็นก้อนๆยาวๆนะฮะก้อนๆยาวๆใหญ่ๆเป็นโล เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดู เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งกินก่อน <laughs> กินก่อนกินก่อน วันนี้ท้องมันร้องอะค่ะ ท้องแล้วร้องแล้วรีบกิน เดี๋ยวเราไปกินยา เนี่ยค่ะ พอแกพอเด็กผู้หญิงคนนี้ไปบอกกับ คนทำขนมปัง คนทำขนมปังก็ไปเสนอชื่อให้กับ ทางทีมที่เขาทำ ขนมปังนะคะผู้จัดการ ผู้จัดการบอกอืมเรียกง่ายดี ติดปากดีด้วย แล้วก็เหมือนยีราฟจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะเรียกขนมปังอันนี้ว่าขนมปังยีราฟ อืม อร่อยอ่ะ ตอนซื้อมา ก้อนมันจะเป็นแข็งๆนะฮะ เราก็เอา ไปเข้าเครื่องโทสต์นิดนึง พอเข้าเครื่องโทสต์มันจะหอมค่ะ ไอ้อะไรก็ไม่รู้ที่เขาทาเนี่ยนะ ข้างบนของยีราฟเนี่ย แล้วก็เอาน้ำไปมาทา มันจะหอม พออบออกมามันจะหอม ค่อยๆเอาเข้า air fry แป๊บหนึ่งอะ พอทา พอทาเอ่อ clover เข้าไปนะฮะ อร่อยมาก พี่จุ๋มติดนิสัยกินไข่ลวกมาจากเมืองไทย ที่บ้านไม่มีใครกินไข่ลวกนอกจากพี่ อยู่เมืองไทยชอบกินไข่ลวกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ นะคะ แต่แอนคอฟฟี่ตอนนี้เขาปิดร้านไปแล้ว แต่เขายังขาย ขายส่งขาย กาแฟสำเร็จรูปอะค่ะ กาแฟในเมืองไทยตอนนี้ พัฒนาไปไกลนะฮะ สังเกตจาก พวกยูทูบเบอร์ที่เขาไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ย อืม เห็นมีกาแฟใหม่ๆออกมาเยอะแยะเลยค่ะทางเหนือ ปลูกกาแฟกัน อืม อยากสวย อยู่ทนนะคะ มันต้องแก่อยู่แล้วค่ะ แต่แก่อย่างมีสุขภาพดีค่ะ ไม่ติดเตียง นะคะ ยังออกไปเต้นรำยังออกไปทำสวน ไปคุยไปเที่ยวได้อยู่ นะ ยังเดินได้ดูแลตัวเองได้เช็ดก้นตัวเองได้ <laughs> นะคะ ไม่ต้องให้ใครมาอาบน้ำให้ อาบน้ำเอง เนี่ยค่ะ กินในพวกนี้ค่ะ พวกผลไม้ที่มีสีม่วงๆอย่างเงี้ย มีสาร antioxidant สูงมาก ในมันม่วงเนี่ยมี มีสามเท่าของตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็กินอะไรที่ม่วงๆอย่างเช่นแคบเบจ กะหล่ำปีสีม่วง เอามาใส่สลัด เอามาจิ้มน้ำพริก อืม จุ๋มกินไม่ค่อยทันนะคะ อืม มีเมลอน กับส้มโอต้องกินนะเนี่ย ผลไม้หน้านี้มันไม่ค่อยจะสุกอ่ะ มันหนาว เพราะส่วนมากผลไม้มาจากเมืองร้อน ฮะ พวก แคนตาลูป มาจากเมืองร้อน พอเมื่อเจออากาศหนาวมันมันสตันแล้วไงมัน มันสุกไม่ได้ ต้องเอาเข้าห้อง ห้อง ตากผ้านะ คุณสามีน่ารักมากทำห้องตากผ้าไว้ให้ ภรรยากลัวพี่จะหนาวจะออกไปตากผ้าข้างนอก เวลาตากผ้านะ ถ้าอากาศมันหนาวหนาวนะไอ้ผ้าน้ำที่ที่มันยังเปียกอยู่ในผ้ามันจะแข็งอะไอ้แผ่นผ้าเสื้ออะไรมันจะแข็ง <laughs> จะแข็งเป็นแผ่นแผ่นน้ำแข็งเลยอะนะคะ เวลาออกไปตากผ้าข้างนอกเนี่ยมันทรมาน ทรมานมาหนาว สามีเขาก็เลยทำห้องร้อนให้ มันเป็น boiler นะฮะ เขาก็ทำห้องให้ เราก็ทำเป็นที่ตากผ้า อืม แค่นี้ก็พอแล้ว อืม คนไทยควรจะปลูกนะฮะ ปลูกได้อยู่แล้วเมืองไทยอ่ะ นี่มันออกเฉพาะหน้าร้อนอ่ะ ที่เนี่ยนะแชรี่เนี่ย เชื่อว่าถ้าปลูกเมืองไทยจะลูกโตเนี่ย นะคะ แล้วเรากินที่ ที่คุณสมบัติของเขาค่ะ ที่เมืองไทยเราก็มีไอ้นั่นนะคะ ลูกหม่อน ลูกหม่อนก็ดีสีม่วง นะคะ อืม พี่ปลูกลูกหม่อนไว้ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะโตไหม อืม แต่ไม่คิดว่ามันตายอ่ะ แต่กว่ามันจะโตมันจะให้ผลเมื่อไหร่ ถ้าปลูกจากกิ่งก็จะให้ผลเร็วค่ะ แทนที่จะเป็นสามปีห้าปีก็แค่ปีเดียวก็ออกลูกแล้ว เพราะมันชำ ตอนกิ่งมาจากกิ่งชำ มันจะย่นระยะเวลาค่ะ คนไหนชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ทานไข่กันเยอะๆค่ะ ไข่อาหารทานง่าย มีคุณประโยชน์ มี คุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะ วิตามินเกลือแร่ทานเข้าไปเถอะค่ะ นะ จะได้แข็งแรงแข็งแรง แล้วก็กลับขอบพระคุณนะคะ น้องๆที่มาช่วยสนับสนุนนะคะ ช่วยคอมเมนต์ ช่วยคลิกไลค์คลิกแชร์ แล้วก็อย่าลืมบอกผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มได้ผลดีนะคะ เบาหวานหาย น้ำหนักลด อู้ ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้นอนน้อยมากเลย แต่ว่ารู้สึก กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงอะ นึกดูดิ นะ การทานผักเยอะๆเนี่ยดีค่ะ ดีต่อหน้าร่างกาย แล้วก็โชคดีนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่มาคอมเมนต์อร่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ